<laughs> โอ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมอัดคลิปแล้วเหรอโอ้ยขอโทษครับขอโทษอย่างนี้น่าเกลียดตายเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Behind the Scene of เสียงดังไปหรือเปล่าขอโทษ Behind the Scene of MV ชื่ออะไรอะ Let It All on Me นะครับวันนี้ก็จะมาทำฉากเบื้องหลังให้ดูนะครับว่าผมทำยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นการวาดนะครับซึ่งผมใช้เวลาว่าใช้เวลาทำมีมไม่ใช่ มีม ใช้เวลาทำ MV นี้ประมาณ ถ้ามีเสียงหมาเห่าขอโทษด้วยนะครับประมาณ2สัปดาห์ครับใช้ภาพประมาณ ไม่รู้ถึง50ภาพด้วยครับไม่รู้ถึง50ภาพหรือเปล่าแต่ก็น่าจะถึงนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับช่วงนี้ผม คนดูก็ใช้ได้ในคลิปที่เราก็ประมาณ200กว่าคนน่ะช่องเก่าก็300กับ400ป่ะจำไม่ได้เอาเป็นว่าประมาณนั้นละกันส่วนช่องใหม่ก็ คือเมื่อวานลงตอน 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีทำงานเสร็จตอนดึกจริงๆนะครับภาพมันลงสีอย่างเงี้ยมันก็เลยมันยากไปหน่อยครับ
ลงดึกมาก
ก็สำหรับใครที่รอคลิปต่อไปนะครับก็ รอติดตามชมด้วยนะครับถึงผมจะลงช้าหน่อยแต่ว่างานผมดีนะครับ <laughs> เฮ้อวยไว้ก่อน <laughs> นะครับก็ โอเคก็อันนี้ก็เป็นงานวาดนะครับซึ่งไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแต่ อ๋อนี่ นะครับก็ จะพูดเรื่องอะไรอ่ะ จะบอกว่าโดดเรียนออนไลน์มาทำก็ไม่ใช่เมื่อมันวันอาทิตย์มันจะโดดเรียนได้ยังไง นะครับ ก็หวังว่าไอ้คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่โด่งดังพอสมควรนะครับคือตั้งเป้าไว้แหละเพราะว่าใช้เวลาทำค่อนข้างเยอะนะครับก็ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอร้อง นะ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 โอเคนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวข้ามภาพไปตอนตัดต่อก่อนรอก่อนรอแป๊บหนึ่งจบไปเร็วดิ ปิ้วโอเคเรียบร้อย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  โอเคแล้วกลับมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่ใช้ เขาเรียกอะไรใช้ตัดต่อในแอป KineMaster นะครับซึ่งแอปที่ใช้ก็จะมีอยู่ประมาณ มีแอปอะไรบ้างนะมี Pinterest ไม่ใช่ Pinterest Pinterest มาไงวะทุย มี KineMaster <laughs> KineMaster ibis Paint แล้วก็ มีแค่นี้แหละครับก็ แล้วก็มีไอตัวช่วยด้วยนะครับก็คือ SoundCloud นะฮะไอตัวสีส้มๆเดี๋ยวขึ้นรูปภาพให้ นะครับ ซึ่งว่าไปฟังเพลงไปก็ได้ feel ดีนะครับก็ ถามว่าตัดต่อนานไหมเอ้ยพอสมควรนะ เพราะว่ามันตัดประมาณเกือบ5นาทีอ่ะ4นาที41วิ อันนี้ก็ใช้แอป Mobizen หรืออะไรสักอย่างอัดเนี่ยแหละ ครับก็เขาไม่ได้จ่ายนะฮะแต่แอปเขาดีจริงก็ต้องโปรโมทให้หน่อยนะครับโอเคกลับเข้าเรื่องของเรานะครับ น้ำลายกอปากเลย ซึ่งคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมีการทำเขาเรียกว่าอะไร vlog ที่นครราชสีมานะครับ ที่โคราช ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นภาพวิวแหละ แล้วก็คล้ายๆ vlog แบบ แล้วก็จะมีแขกรับเชิญด้วยนะครับ คือเพื่อนผมที่นั่นนะครับ เป็นผู้หญิง เดี๋ยวผมไม่ spoil ค่อยไปเจอกันในตอนหน้านะครับ ก็สำหรับใครที่รอติดตามผลงานของผมหรือชอบผลงานของผมก็กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย Maizeal หล่อที่สุดในสามโลก <laughs> อะฮิฮิฮิ